เลิกเขาเป็นขนมมงคลของไทย เอชาเอชาชาดานาชาจะหน่อยแม่
เอชา เอชา มาถึงอีกฐานหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรครับ
ขนมทองพับครับ
ขนมทองพับ
พี่รัฐนี่ดีกว่าให้รัฐเป็นบอกเองพูดเองดีกว่าครับ
อันนี้พี่รัฐนะครับเป็น professional สำหรับการทำขนมทองพับในวันนี้
ดีค่ะ
คือผมอยากถามว่าจริงๆแล้วขนมทองพับเนี่ยเขา
ไม่ขายของนะ
มีตามเทศกาลป่ะครับพี่หรือว่ามีทั่วไปหรือว่าแบบความพิเศษของขนมเนี้ย มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ก็ขนมทองพับนี่ก็มีทั่วไปค่ะแต่ถ้าจริงๆแล้วก็ช่วงรอมฎอนเนี่ยเขาจะซื้อไว้เก็บกิน กินสุกอดช่วงรอมฎอนกินชา
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่
ก็คือเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
ศีลอดของศาสนา
มุสลิม
อิสลามมุสลิมใช่โอเค ก็คืออันนี้ก็เป็นเหมือนที่มาที่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มุสลิมถึงเรียกเป็นขนมกะแลแปะใช่ไหมกะแลแปะ
กระแปะใช่ค่ะกระแปะ
กาลาแปะโอเค
ถ้าคนไทยก็ทองพับมุสลิมก็เป็นกะแลแปะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เหมือนกันแต่
ใช่ใช่
เหมือนกันใช่ค่ะ
ก็ต่างที่ชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ ชื่อ
โอเค กลิ่นหอมมากนะทุกคนจริงๆ
จริงๆต้องให้ถ้ามาถึงที่น้องไอ้นี่ต้อง ทำเองด้วยเลยสักหนึ่งชิ้น
เอาต้องทำเองด้วยให้ผมทำเองเลยเหรอ
สักหนึ่งชิ้นดีไหมครับ
มาให้ผมลอง
มาลอง ส่วนมีด้านนี้ค่ะ
เอาโอเค ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีแป้งมันแล้วก็ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะแล้วก็กะทิน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บ
อืม อืม
ที่ขาดได้คืองาดำแล้วก็เกลือค่ะ
โอเค มา
มา
ลองดู
มาทำกันมา
ลองดู
ตอนนี้ไฟแรง
เดี๋ยวจะทำแบบสดหรือว่ากรอบ
สดได้ไหมสดไหม
ถ้าสดแบบนู้น
เฮ้ยผมขอแบบกรอบดีกว่า
โอเค
ได้ได้ได้
โอเค
กรอบต้องนอนนี่นะครับ
ต้องอะไรนะครับ
ต้องนอนที่นี่ครับ
ต้องนอนที่นี่
อ๋อต้องรอที่นี่
ใช่ครับ
มาถึงยังไงนะครับพี่
เปลี่ยนใจได้นะจะนอนหรือไม่นอนนะถ้านอนก็ต้อง เป็นแบบกรอบครับ
แล้วถ้าไม่นอน
ถ้าไม่นอนแบบสดครับ
ผมกรอบดีกว่า
ไฟแรง
อันนี้ไฟแรงอยู่
ถ้าสดแป๊บเดียวไฟแรงค่ะ
ใช่ใช่
ให้หมอทำกับทำสด
คือแบบที่ว่าถ้าสดเนี่ย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวกลับได้เลย ถ้ากรอบจะต้องใช้
อ๋อ
ต้องรอ
ต้องพลิกสองหน้าต้องรอหน่อยนานหน่อยประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ